สวัสดีครับฝ่ายที่ขอนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ 26 ประจำวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 นะครับ ในส่วนของอีฟนะครับทำออเดอร์ไป 17 ออเดอร์ แล้วก็ นับไป 8 เคลมไป 2 นะครับ จะเห็นได้ว่า ออเดอร์เริ่มดีดกลับมานะครับ ทาง Marketing เริ่มบิวยอดสั่งซื้อได้แล้วครับ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำนะครับเป็น support ทั่วไปครับ แล้วก็มีเรื่องของผมช่วยไปซื้อซิม dtac มาลงทะเบียนเพื่อทำ Facebook ของเว็บ MPB นะครับ เพราะเนื่องจาก account อื่นๆที่เคยใช้เนี่ยโดนแบนแล้วก็ปลิวไปค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้ก็เตรียมแผนไว้สำรองสำหรับ ขึ้น BBR นะครับ แล้วก็เสริมเข้าไปในส่วนของ MZ กับ PTC ให้ได้ตามเป้าที่อยากตั้งไว้ก็คือ เว็บละ3 แอคนะครับ ในส่วนของ New นะครับก็เป็น support ทั่วไปครับส่งออเดอร์ทำ report คือ Cellular ครับ ในส่วนของกุ้งนะครับก็มีเรื่องของทำตัว gen วิดีโอคลิปให้กับเว็บสปอร์ตมากกับเว็บ Big Play 99 ของพี่อ้นนะครับ ก็พี่อ้นกับพี่หนึ่งขอมานะครับ เพื่อ เอาไปขึ้นเว็บใหม่ของเขานะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ทำ ตัว report คิวเซลล่าครับ ในช่วงที่ผ่านมางานที่อัปเดตของ IT ก็มีแค่นี้ครับ ในส่วนของผมเดี๋ยวผมอัปเดตแยกต่างหากไปอีกอีเมลหนึ่งครับ ฝ่ายที่เขาจบการนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ 26 ประจำวันที่ 3 ถึงเดือน 7 ถึงวันที่ 7 เดือน 7 ปี 2560 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ